มาแล้วนะครับสำหรับ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะครับ รุ่นนี้เป็นสีใหม่เป็นสี Eiger Opaque นะครับ เป็นสีใหม่ของ Big Minor Change โฉมนี้เลย สองพันยี่สิบห้า นะครับ รุ่นนี้เป็นเกรด Ultimate นะครับ สีพิเศษตัวนี้เนี่ยจะมีตั้งแต่รุ่น Elegant ไปจนถึงรุ่น อาร์ เอส เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่าในรุ่น Ultimate เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมและมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ
สำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น Ultimate นะครับ มีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ สีที่โชว์อยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นสีใหม่นะครับ Eiger Grey Opaque นะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยภายนอกดีไซน์แบบ Bold and Dynamic นะครับ ไฟหน้าเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบ Dynamic Blade นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็น Dynamic Grille นะครับ มาพร้อมกับสีไทเทเนียมคาร์ไบด์นะครับ และในรุ่น Ultimate นี้นะครับ สีตรงคิ้วขอบกระจกเนี่ยเป็นสีเงินนะครับ สังเกตได้ว่านะครับรุ่นนี้กระจังหน้านะครับ จะเล็กลงนะครับ แล้วก็โลโก้ Isuzu จะเล็กลงด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับล้ออัลลอยนะครับ หรือล้อแม็กจะเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้ว นะครับ ทีนี้มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับฝาท้ายที่มีสปอยเลอร์มีคาดเอวให้แล้วนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยจะเป็น Full แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายนี่ออกแบบแบบ Dynamic Blade นะครับ มีเส้นคาด Ambient Light ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สังเกตว่าโลโก้จะเล็กลงด้วยนะครับ สำหรับภายในรุ่นนี้นะครับ ออกแบบดีไซน์แบบ Bold and Refine นะครับ ภายในก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ทั้งคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ตัวเบาะด้วย นะครับ ส่วนหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้เป็นขนาด เจ็ด นิ้วแล้วนะครับนะจอตรงกลางเนี่ยก็เป็นขนาด เก้า นิ้ว นะครับ มีที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี ให้เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับระบบแอร์ที่เป็น Piano Black แยกอุณหภูมิปรับซ้ายขวาได้นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Push Start ให้แล้ว และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ รุ่นนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มระบบ เอ ดี เอ เอส มาอีก ห้า ระบบด้วยกัน นะครับ พิเศษไปสุดๆเลย เดี๋ยวจะมาดูกันว่าระบบ เอ ดี เอ เอส มีอะไรบ้าง แต่สังเกตว่าเบาะหลังคันนี้นะครับ จะไม่มีปลั๊กเสียบให้แล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็น fast charge ให้ทั้งสองช่องเลย แบบนี้นะครับ ในส่วนรายละเอียดเชิงลึกด้านอื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ยังไงก็ ฝากช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ